แก้ว แมวหรือเสือ เป็นแมวหรือเป็นเสือ ฮะ <laughs> แก้ว แก้ว ฮัลโหลดิ ทักทายชาวโลกดิ แก้ว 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 คุยดิ คุยดิลูกทำอะไร แก้ว แก้ว แก้วสารพัดนึก ทำอะไรคะ เก๊กสวยอยู่เหรอ แก้ว แก้ว คุยดิ แก้ว แก้ว อัดวิดีโออยู่นะเนี่ย คุยดิ แก้ว ไม่คุย แก้ว แก้วทำอะไร แก้วทำอะไรคะ แก้วทำอะไรคะ แก้วไม่คุยด้วยเหรอคะ คุยหน่อยสิเร็ว ฮัลโหล How are you แมวไม่สน แมวยังไม่สนน่ะ โอ้โห พิจารณาตัวเองได้แล้วเนี่ย แมวยังไม่สนเลยเนี่ย แกทำอะไรคะ แกทำอะไรคะ ขาไฟอะเราอะ แผลเต็มตัวขาไฟอะเราอะ ดูเหมือนใคร ดูเหมือนใคร ดูเหมือนเจ้าของเหรอ <laughs> ขาไฟอะเราอะ ไฟตลอดไงเราอะ อือหือ อือหือ ไม่สน ไม่สนจริงอะ ไปแล้วนะ ไม่สนไปแล้วนะ แก้ว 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 ไม่คุยครับ คุยปะ หืม ทำอะไร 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 ไม่คุยจริงๆอะ คุยไหม หืม คุยปะ ไม่คุย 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 คุยหน่อยสิ อื้อหือฟิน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  มีคนเกาข้างให้ฟินจังเลย ไม่คุยด้วยอ่ะ ไม่ยอมคุยด้วย ไม่ยอมคุยด้วยเลยวันเนี้ย เมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย แก้ว แก้ว ทำอะไร ไม่คุย ไม่คุยจริงอ่ะ ไม่คุยจะพอแล้วนะงั้นอ่ะ คุยไหมสรุปจะคุยไหม หืมสรุปจะคุยไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปไหม ไปนะ ไปไหม มาไหม มาไหม มาไหม